ครับ
อ๋อ หรือพ่อคิดว่าจะได้ประมาณสัก
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ไม่เคยคิดไม่เคยคำนวณคือว่ามาช่วยมาช่วยจริงๆคือว่าการ
กี่แสน อ๋อ ครับ
จำหน่ายเนี่ย
ปีที่แล้วคุณยายบอกว่าได้สามแสนแปด
อืมประมาณนั้นแหละครับ
แต่ปีนี้เราเพิ่มขึ้น
ปีนี้น่าจะเพิ่มเพราะมันเพิ่มเพิ่มจำนวนกระทะขึ้นมาอีก
อ๋อครับ
เพิ่มขึ้นมาอีกสองกระทะ
อืม อืม
ทุกปีมัน เก้ากระทะปีนี้เป็นสิบเอ็ดกระทะ
ครับ
คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีก
วันนี้รู้สึก ชื่นใจ
น่าที่ใจมากครับเพราะ
อืม
มีคนมาช่วยเยอะ เรียกว่า ทำกันเต็มที่เลย
อ๋อ
แล้วก็ คนที่มาช่วยเนี่ยก็
ทีแรกเริ่มพิธีแดดร้อนนะครับผมเอาผ้ามาคลุมหัวเลย
โอ้ร้อน
แป๊บเดียวแดดหายไปเลยนะ
ครับหาย พอทำ
อืม
ทำแล้วมาได้หลายคนมันไม่เหนื่อยครับ
ช่วยๆกันครับ
ครับช่วยกัน แล้วพอดีอุปกรณ์ต่างๆอย่างพวกเตาพวกกระทะนี่มันก็ไม่มีการตะแคงอะไรคือคนได้สบาย
อืม ครับ
ทุกปีในกระทะเนี่ยจะต้องคอยจับคอยประคองกันขึ้นมาอยู่เลย
อื มครับ
มีปัญหาเรื่องกระทะเรื่อง
จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะ
อ่าใช่
อืม
มัน มันไม่ใช่มันง่ายหรอกครับ
ครับ
คือว่าต้องต้องคนรู้จัก ถ้าคนรู้จักจังหวะก็
หลังจากที่ที่เอาที่เอาขึ้นมาที่ตรงนี้แล้วต้องทำอะไรต่อต่อครับพ่อ
ก็พอเทจากกระทะแล้วนี่ก็จะต้องมาวางวางนี่ก็ต้องใช้ไม้พาย ไม้พายเล็กเนี่ยคนในกระมังอีกทีหนึ่ง
ครับ
คนเพื่อให้มันมันเย็นลง
อืม
ถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะเกิดการ ไหม้ขึ้นมา
ครับ
เพราะความร้อนมันร้อนมาก
อ๋อมันยังร้อนอยู่
มันร้อนอยู่
ครับ
มันต้องคนอยู่เรื่อยจนกว่ามันจะ
อ๋อมิน่าพอเขามาเขาก็ยังคนกันอยู่
ใช่
อืม
จนกว่าจะค่อนข้างว่าเออมันอุ่นๆแล้วทีนี้ตัวปะ
ปีหน้าจะเพิ่มกระทะอีกไหมครับเนี่ย
อันนี้นี่คงไม่ทราบหรอกครับต้องต้องรอดูก่อน
รอสถานการณ์ปีหน้าอีกที
คิดว่าจะเพิ่มไหมผมว่ายังยังไม่น่าจะเพิ่มยังจะต้องอยู่
นะ ครับ
อยู่ที่สิบเอ็ดนี่เหมือนเดิม
อืม วันนี้ผมเห็นแล้วชื่นใจจริงนะครับคนทำ
น่าชื่นใจ ครับ
นี่ศรัทธากันจริงๆเลย
อืม คือว่าทำทำมันเนี่ยทำกันด้วยใจจริงๆคือทุกๆคนทุกๆคนเข้ามาในเนี้ย
ครับ
ทำกันเรียกว่า ถวาย ถวายชีวิตกันเลย
แถมรู้ว่าพวกเหล่านี้ท่านเหล่านี้ก็มีศีลกันทั้งนั้นเลยนะปฏิบัติธรรมอีกต่างหาก
ครับ คือปฏิบัติธรรมที่มาเข้ามาเนี้ยเข้ามาทำนี่ก็ก็ได้นะ
อ่า
ที่ที่เราไปนั่งสมาธินั่งปฏิบัติได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ได้เหมือนกัน
หลวงพ่อบอกได้เหมือนกัน
อืม อืม
ที่เรามานั่งทำนี่
ตีทอดมัน
อ่า
เหมือนยิ่งคนน้ำมันมันออกคนแล้วน้ำมันมันออกเรา
ดูแล้วสวยมากเลยนะครับ
สีสวยเนาะ
เห็นสีสวยแล้วก็หอมด้วย
อืม แบบว่าเขากะได้เป๊ะมากเลยเนาะ
อืม ตรงที่ผมลองไปคุยเรื่องเคล็ดลับเขาไม่มีเลยนะ
อืมไม่มีเลยนะ
เขาบอกไม่มีเลย
ภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆเลย
ต้องเจอว่าเฉพาะวันนี้เลย
เลยใช่ใครได้มา
อืม อืม
แบบถือศีลวันนี้เราได้เปลี่ยนยานนี้ถือ
นี่สั่งไปก็
สี่โลฮะ
สามเอ่อสั่งเป็นแบบโลโลสามโลครึ่งแล้วก็สั่งแบบห่อยี่สิบบาทอะพันห่อ
โอ้โห
อยากแบบเขาไม่ได้เขามารอบหลังไงเขาเลยสั่งกันไว้กลัวไม่ได้
อ๋อ ครับ หนึ่งพันห่อเลยครับ
ร้อยห่อ
อ๋อร้อยห่อ
ยี่สิบก็สองพันบาท
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วถ้าเจอแล้วได้เอาได้ป่ะเนี่ย ไม่ได้ค่ะมันยังไม่ได้ถวาย